อะไรนะลูก
Mama, can you sit in blue chair and I give you food?
आसान, अधिक सुरक्षित बनेगा।
Okay.
Have some black pepper in it.
Absolutely delicious.
อย่าลืมทำทานกันนะทุกคน
สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ มีความสุข อืมคัดคัดคัด
วันนี้อเล็กนะคะ จะมาพูดภาษาไทยนะคะ เมื่อกี้ช็อตคัดไปแล้วนะคะ Again one two three
สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ วันนี้ผมพาคุณแม่ไปหาหมอฟัน สบายดีไหมครับ
มีความ
มีความสุข
มีความสุข
ทุกคน
ทุกคน
ขอบคุณครับ
เก่งมากครับ วันนี้นะคะ ฝึกภาษาไทยหนึ่งประโยคยาวเลย เก่งมากค่ะ
Thank you.
For fan club
Thank you for watching. ขอบคุณครับ
Thank you for watching. Today I'm making แกงไตปลานะ You you
Yes, I'll have it in the evening.
Okay, you take mama to doctor first and then you will have it.
Oh,
Thank you for watching นะคะ
thank you
คุณอเล็ก ซ์มาพูดภาษาไทยให้แฟนคลับฟังนะคะ
for watching.
ตามคำร้องขอนะคะของแฟนคลับ แค่นี้ก็เก่งแล้วเนาะทุกคน <laughs> Good start.
Thank you.
ทุกคนค่ะวันนี้จะให้ดูแฟชั่นของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อใส่อะไรคะวันนี้ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
My house. Pimple in your stomach.
I like what I wear.
อ่าฮะ Where is the inspiration come from?
Papa.
Uh, About my astrology.
Papa.
Every day I have different color, lucky color.
Papa. Papa.
अधिक सुरक्षित बनेगा।
Papa, your lips dry.
Really? Put butter in?
देश के छोटे निवेशकों
Put butter.
Government securities में invest
Toy na.
You're hungry now, Ishu?
Papa, why do you get drop off toy?
Should I get you? Should I get you cake? Pineapple pastry?
Yeah.
Hmm? Will you eat now? I get pastry for her. For breakfast. <laughs>
Eshu, can you show mommy your toy decoration? What is that? Oh! <laughs> อะไรบ้างลูกหืไหนโชว์มาม่าสิ ของเล่นเยอะมากเลยลูก
ขนม
อยากกินขนม <laughs> ไหนมีอะไรบ้าง โชว์มาม่าหน่อย มี Peppa Pig Peppa Pig มีคอม โอ้ยของเล่นน้องเอสเยอะมากนะคะ อยู่ชั้นบนนะคะ เต็มเลย เนี่ยออกมาให้เล่นแค่นี้ก็รกบ้านแล้ว <laughs> เล่นเสร็จต้องช่วยคุณแม่เก็บนะลูกนะ What are you doing now?
I'm cooking ขนม
Cooking ขนม ขนมอะไรลูก
ขนม means it's mean which eating ขนม
<laughs> มาม่าขอหนึ่งจาน มาม่าหิวมากค่ะ ขอหนึ่งจานค่ะ ป๊าป๊าไม่อยู่นะลูก อ๋อ ทำอาหารเหรอลูก อ๋อ ไหนมาม่าช่วยทำได้ไหม
Mm-hmm.
Put it on the gas and then Mama will cook it. Done.
No, not yet.
<laughs> อันนี้อะไรอ่ะ
Peppa Pig.
Peppa Pig.
And she gonna up now.
Oh, she want to อาบน้ำ โอเค Good girl.
I will try. Just watch, Mama.
It's the watch. Okay.
Is a watch and sleep early,
Can you say นาฬิกา
and we have to sleep and wake up, and then it's morning to use this.
Okay. Can you say นาฬิกาลูก
นาฬิกา
นาฬิกา is the watch, okay?
Yeah.
นาฬิกาภาษาไทยค่ะ Can you พูดภาษาไทยได้ไหม พูดภาษาไทยได้ไหม
พูดภาษาไทย
พูดภาษาไทยเก่งที่สุดเลย
พีบีบีฮี
Singing <laughs> ร้องเพลงด้วย ตอนนี้เขาก็ไปคลินิกทำฟันกันนะคะ พินก็อยู่บ้านดูแลน้องนะคะ
Pinko Mama.
ดูแลน้องเอทูนะคะ น้องเอทูสวัสดีก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Stay home with mommy ทุกคน
ทุกคน
say ทุกคน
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 สวัสดีค่ะทุกคน
What what's your name หนูชื่ออะไรลูก
อาสาญาชาตรี
ไอส่วนยาชาโนนี่เก่งมากเลย
Mama Sona Bacha said, you Sona Bacha. Open your mouth
<laughs>
and touch your earring.
No. <laughs>
<laughs>
พริกแห้งนะคะ สิบห้า เม็ด แล้วก็ใส่พริกจินดาสีแดงลงไปด้วยนิดนึงค่ะ ประมาณ ห้าหก เม็ดแล้วแต่ใครชอบนะคะ ใส่รากผักชีนิดนึงนะคะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ พริกไทยขาว พริกไทยดำค่ะ อย่างละประมาณหนึ่งช้อนชาหรือครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้ข่านะคะ ที่พินแช่แข็งไว้ค่ะ ตะไคร้ โขลกต่อนะคะ ให้ละเอียด ผิวมะกรูดนิดนึงค่ะ ประมาณครึ่งลูก ขอเพิ่มพริกสีเขียวไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ขมิ้นชันนะคะ กลิ่นหอมหอม หอมมากๆเลยค่ะ พริกแกงใต้ กระเทียมนะคะ ประมาณอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ครกของพินเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเล็กนะ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้แกงไตปลาน่าจะอร่อยนะ เพราะว่าโขลกพริกแกงเองนะคะ กะปิค่ะ พริกแกงครกนี้หอมหอมค่ะทุกคน ใส่น้ำลงไปสักนิดหนึ่งนะคะ เราจะต้มไตปลาค่ะ นี้เป็นไตปลาที่หาได้ในกรุงนิวเดลีนะคะ เดี๋ยวพิมจะใช้ประมาณครึ่งขวดนะคะ ใบมะกรูดนะคะ มีทั้งแห้งแล้วก็มีทั้งสดรวมๆกัน อันนี้ก็เป็นข่าตะไคร้ค่ะ น้ำก็จะเดือดเดือดสักนิดนึง พิมใส่หลังจากข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปแล้วนะคะ ก็เทไตปลาลงไปเลยนะคะ เหมือนจะออกยากนิดนึงหรือเปล่า สักครู่นะ นี่ก็คือเป็นไตปลาครึ่งขวดนะคะ พินก็จะต้มสักประมาณแปดนาที ห้าถึงแปดนาทีประมาณนี้นะคะ ก่อนที่จะเอาไปกรองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปกรองเฉพาะน้ำนะ เมื่อสักครู่นี้ลืมใส่มะขามเปียกนะคะ ก็ใส่มะขามเปียกลงไปด้วย พิมใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้นะคะ ดับแก๊สนะคะ แล้วเราจะไปกรองกันค่ะนี่ค่ะ เราก็กรองเอาแต่น้ำนะคะ ส่วนนี้เราก็เอาออกนะคะ เราจะไม่ได้ใช้ต่อนะ ใส่เครื่องแกงไปค่ะ นี่ก็จะเป็นเครื่องแกงส่วนที่เหลือ เดี๋ยวพิมจะทำคั่วกลิ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ล้างครกนะคะเนื้อปลานะคะ ที่พินทอดแล้วก็แกะได้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวพินจะหั่นแช่น้ำ ใส่ฟักทองไปค่ะ เพราะว่าเขาจะสุกยากนะ มะเขือเปราะแช่น้ำเกลือ หน่อไม้ต้มนะคะน่าจะเต็มหม้อเลยนะวันนี้ มะเขือเปราะค่ะ ถั่วฝักยาว พินชอบใส่เยอะๆนะคะ พวกผักอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้ทุกคนปรับเปลี่ยนตามใจชอบเลยค่ะ ว่าใครชอบอะไรมากน้อยนะคะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสหมูหรือไก่ก็ได้นะ ใครจะใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่ก็ได้แต่พินจะชอบแบบกลมกล่อมนะคะ คือเราไม่ได้จะใส่ให้หวาน แต่ก็คือเดี๋ยวพินจะใส่ลงไปนิดนึงให้มัน balance นะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ ไตปลาก็เค็มอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะทุกคน น้ำตาลปึกนะคะ ใส่ไปให้มันกลมกล่อมนิดนึงค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้ผักนิ่ม ใบมะกรูดลงไปค่ะ เนี่ยเขาจะอร่อยมากขึ้นก็วันพรุ่งนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้พินก็ทานได้อีกนะคะ พินเหลือจากทำแกงไตปลา ใส่ไก่สับลงไป ถ้าปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ใครจะไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ ป้าป้า
I decided to eat now <laughs> because it looks so delicious. อร่อยนะอืมอร่อยสุด
อร่อยสุดๆ
ๆอืม
เผ็ดด้วยนะ
นิดหน่อย
เผ็ดนิดหน่อยนะ
Yeah.
แกงหม้อใหญ่ไงมันเลยแบบ เจือจางไปบ้างแล้วแหละ
อืม
ความเผ็ด
อืม
อืม
อืมอืม
อเล็กกินได้ทุกอย่างนะคะ อาหารที่พินทำ
อืม
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวน้องชายอเล็กนะคะ เขาจะกิน คั่วกลิ้งนะคะ เขาไม่กินแกงไตปลานะ แต่ว่าเขา ชอบแบบลักษณะคั่วกลิ้งอย่างเงี้ยเขาชอบนะคะ เพราะว่าหอมเครื่องแกงแล้วก็ไม่ได้มีก้างมีกระดูกอะไรเงี้ยค่ะ อร่อย
อืมอืม
โชว์โชว์เดี๋ยวมาม่าเดี๋ยวพินกินทีหลังนะคะ ทุกคนให้อเล็กลองเป็นหุ่นก่อนนะคะ ลองมาชิมก่อน
Wow.
Like
<laughs>
ไข่ต้ม
Mm. Hey.
Sounded.
First, first letter. Can you say ขนมจีน
ขนมจีนขนมจีน
It looks so good, but little taste bad for me. Have some black pepper. So I'm gonna skip this.
This is South Thai food. It's supposed to be spicy.
Yes.
Can you eat this?
Chalo, chalo, chalo.
Did you like egg?
Mm-hmm.
I also love the this egg, slippery one.
I love ขนมจีน
You love crunchy?
Yeah, you like ขนมจีน or not?
Yeah.
I still had broccoli นะคะ น้องชอบบรอกโคลีน้องเพิ่งกินไป สามสี่ ต้น
Yummy bread. Can you give me some?
You can have vegetable also. You can have this one.
Can I eat it?
Sprinkle. Yeah, sure. And also this one. Cucumber.
Cucumber first I eat.
Have this one too.
First you eat it, then I eat vegetable.
อืม เก่งมากค่ะลูก
Ah.
อืม
<laughs> It's so cold. Mmm, very
แล้วพินขอตัวทานก่อนนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลยค่ะ ขนมจีนค่ะ อร่อยไหมคนดี อืม
The yellow ball.
แกงไตปลาแบบเข้มข้น หอมพริกไทยนะคะ อร่อยมาก อืม อเล็กบอกว่าตอนกินแรกๆอ่ะ มันโอเคค่ะ พอทานไปเรื่อยๆ มันเผ็ดขึ้นค่ะทุกคน เป็นธรรมดาของแกงไตปลา อืม อืม ไข่ต้ม
Mama, can I eat with hand?
อืม เอาละค่ะทุกคนพิงก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะได้สูตรทำแกงไตปลาง่ายๆสำหรับทานเองที่บ้านค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการ watch วิดีโอนะคะ
Can you take picture?
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Not like that.
คั่วกลิ้งก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ทุกคนอย่าลืมลองทำกันดูนะคะ รับรองว่าหอมเครื่องแกงแล้วก็แซ่บถึงใจค่ะ ทุกคนทานกับผักสดก็อร่อยมากๆ เป็นเมนูหนึ่งนะคะที่พินแนะนำเลยค่ะ อย่าลืมทำทานกันนะทุกคน
Delicious. Absolutely delicious.
คาปิว
Hmm?
ทานเอ่อคั่วกลิ้งนะคะ กับไข่ต้ม
I'm sorry?
เขาเป็นคนที่ทานเผ็ดเก่งมากนะคะ ทุกคน แต่อเล็กทานเผ็ดไม่เก่งเท่านี้นะ อร่อยไหมคะปิว
Wonderful.
Can you say คั่วกลิ้ง
Kwakling.
คั่วกลิ้ง
Kokling.
<laughs>
Looks so good. Tastes alright, but little bit head for me because I eat less spicy.
Yummy. Yummy. Yummy.
เพชรช่วยบอกว่ายำ
So I'm gonna leave it for this.
เอชช่วยอร่อยไหมลูก อร่อย มัมมัมเยอะๆนะลุงนะ <laughs>
สำหรับวันนี้นะคะ พินก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปจากพวกเรา อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ